ว่าลูกสาวพ่อผู้งามพริกไทยนะผู้งาม อยู่กับพ่อโดนลูกสาวพ่อกะลิงกะงามเอียงกะงามแม่นบ่ ลูกสาวพ่อน่ะผู้งามแท้พริกไทย พริกไทยฮักพ่อหลายๆเห็นบ่ ลูกสาวพ่อผู้งามเห็นบ่พริกไทยเอ้ย พริกไทยสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบักเขือข้างกบเนาะครับ ก็มาเลาะกับลูกสาวนะพี่น้อง มากับลูกสาวพริกไทยนี่แหละพี่น้อง มานำกันตลอดนี่แหละ กับน้องพริกไทยนี่แหละพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ใบยังพี่น้องหูจักบ่นี่ผักอีตูพี่น้องนี่ งามๆเลยอันนี้พริกไทยพี่น้องอันนี้ผักอีตูเห็นบ่ งามอีหลีพี่น้องผักอีตู ข้างล่างนี่น้องพริกไทยนี่ แถมมีลูกสาวมานำจังซี่พี่น้องดีดีอรดนะเพิ่นเฮามาก็บ่ได้มาคนเดียว อิหยังพริกไทย นี่หยังในลูก นั่นได้ยินเสียงนกบ่ ว่าในการเลาะสวนนี่พี่น้องอย่าคิดว่าผมมาผู้เดียวเด้พี่น้อง ผู้ใดเนี่ย <laughs> น้องพริกไทยคือเก่านะพี่น้องนี่นี่แหละเจ้าของสวนที่แท้นะ เห็นบ่นี่ นี่ผู้คุมงาน ขาดกันบ่ได้พี่น้อง กันมาเจอกันสิยามมื้อแลงก็นอนกอดคอหอมแก้มพ่ออยู่นะ <laughs> พริกไทยเอ้ย พริกไทยเอ้ย ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็คือลูกสาวเจ้าของสวนที่แท้จริงนี่แหละ พริกไทยเอ้ย อยู่กับพ่อพริกไทยฮักพ่อหลายๆเห็นบ่ใส่เบิ้ง เบิ้งพ่อเบิ้งอันนี้ด้วยเนี่ยว่าท่านได้พาไปล้างหน้าอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวพ่อยังพาไปล้างหน้า ล้างหน้าให้งามๆลูกสาวพ่อนี่อืม ค่าดองแสนหนึ่งบ่เอาเลยเอาค่าดองล้านหนึ่งเลยเนาะ ค่าดองล้านหนึ่งค่าดองลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อผู้งามหลาย เห็นว่าลูกสาวพ่อ